สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับ Ford Ranger นะครับ วันนี้เรา ได้ทำการได้ฤกษ์งามยามดี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ผมสั่งมา จาก Lazada เจ็ดลิตร สิบ ดับเบิลยู สามสิบ กึ่งสังเคราะห์ นะครับมื้อนี้ ก็มี พร้อมกรองโซล่า แล้วก็ อีกอย่างนี่สามอย่าง กรองน้ำมันเครื่อง นะครับผม
Wow.
นี่นะก็ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วแล้วล่ะอันนี้ อืมใส่กระมังเลยครับมันหลาย อันนี้ขันน็อต อ่างน้ำมันเครื่องจะเป็นน็อตเบอร์สิบสามนะครับบอกเบอร์สิบสาม ครับ ทีนี้ เราจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ วูโอลินใช่ไหมปะ วูลิน ดีเซลเทอร์โบครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ กึ่งสังเคราะห์ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกัน
ฝนมันจิตก
อ่ะ ดูดูนะครับวิธีการเปลี่ยน ก็ต้องขออภัยท่านที่อย่าดราม่านะครับผมตัวเตี้ย
ต้องชิมก่อนไหม ต้องชิมก่อนไหม
ชิมว่าของของแท้ของปลอม
อืม เดี๋ยวฝนตกแล้ว
โอ้ยเนาะ ทำไมน้ำมันเครื่องมันสีนี้วะ
บอกให้ชิมก่อน
นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันนะ นะครับ กระติกนี้หกลิตรนะครับ
แล้วพี่อุดน็อตข้างล่างแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว
ฮะ อุดน็อตข้างล่างแล้วเหรอ
อุดแล้ว
ยังไม่อุดนี่ฮาเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
ทำเหมือนมืออาชีพหน่อย
มืออาชีพยังไงเราไม่มีมือถือ ปกติเขาจะเทเบากว่านี้นะ จะพี่มือหนักไปนิดนึง
มันไม่มีอากาศเข้านะ
ใช่ไง นี่ครับ กระติกนี้หกลิตร
หก
ดีเซลเทอร์โบ สิบ ดับเบิลยูสามสิบ
มันมันหกเมื่อกี้กี่ลิตรละ
มันหกมาประมาณครึ่งลิตรแล้ว
ตกลงรถใช่ไหม
โอ้โน่นอะไรอ่ะไปโน่นนะเมื่อกี้เนี่ย ในคู่มือของ Ford Ranger สองจุดสอง นะครับ อ่า ในคู่มือเห็นว่า แปดจุดเจ็ด ลิตรนะ แต่ผมจะเติม หก ลิตรก่อน ทุกวันนี้เศรษฐกิจย่ำแย่ครับเราต้อง อ่ะตามที่เห็นครับ เปลี่ยนเองอะไรพอทำได้เราก็ทำเอง อะไรชิบหายได้เราก็ชิบหายเองนะครับรถตัวเองทำเองชิบหายเอง
ถ้าชิบหายก็เข้าช่าง
ไววอดเอง ถ้าเราไม่รู้จริงๆเราก็อย่าไปทำเลยครับ เอาตามที่ตัวเองเข้าใจนะหรือว่ามั่นใจที่จะทำรถตัวเองก็ได้หรือว่าไม่มั่นใจก็ ศูนย์ไม่ให้ก็ช่างครับ
ประกอบเสร็จกูว่าแล้วมันไม่ติดนะ
อย่าเหมือนผมนะประกอบเสร็จน็อตเหลือ อืมอันนี้หกลิตรผ่านไป โอ้ยขึ้นอยากลงอยากวะ เนี่ย ผมจะใส่หมดทั้งหมดเจ็ดลิตรนะครับ ใส่หมดเลยเจ็ดลิตร ผมชอบเยอะๆแต่ เขาบอกให้เติมตามขีดมันก็ดีนะ นี่อันนี้อีกหนึ่งลิตรครับ ผมหาซื้ออยู่กระติกแปดลิตรมันไม่มีแปดลิตร มันมีแยก ตีนตีนเหยียบตีนบริเมาได้หูเรื่องอยู่
หมดไปกี่แก้วละ
เดี๋ยวเดียว อย่าเติมโมเศร้า นี่ครับเก็บอีกหนึ่งลิตร นะครับรถเราทำเองพังเองชิบหายเอง
ไหนวะ
ฉายาชิบหายการช่าง ถ้าเข้าถ้าเข้าศูนย์นะครับของฟอร์ดก็อยู่ประมาณสามสี่พันเนี่ยประมาณนี้ครับ
แล้วพี่ไม่เอาเข้าศูนย์
ฮะ
ไม่ได้ประสบการณ์ว่างั้น
เขาจะเรียกว่าชิบหายการช่างเนอะถ้าเข้าศูนย์ เข้าศูนย์แค่วันแค่เดือนแรกแค่นั้นแหละ ที่เหลือก็เป็นของเรา <laughs> ชิบหายเอง ทำเองเป็นเองรื้อเองพังเอง มันขี่ไม่ได้ก็จอดแค่นั้นเอง ยากอะไร <laughs> พอแล้ว
ไหนหกหกขนาดไหน
นู่นเนี่ยหกไปนู่นน่ะ นี่ครับหกอันนี้ฮะ ไหลมานี่ <laughs> เมื่อกี้กลวยล้ม อ่ะ เสร็จแล้วก็ ปิดฝาให้สนิทแล้วก็เอาผ้าเช็ดนิดนึงตั้งหลาย
มันไม่เห็นตัว
ผม ตัวเตี้ยไม่ถึงผมก็ต้องขึ้นมาเหยียบที่หน้าห้องเครื่อง นี่ไงมันขึ้นอยู่เดี๋ยวเช็คก่อน อันนี้คือไม้วัดน้ำมันเครื่องนะครับ การที่เราจะใช้รถทุกครั้งนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง
แล้วทำไมเหมือนสลิงแถวะพี่
ก็สลิงอะไร เออคิดอะไรมาก การที่เราจะใช้รถทุกครั้งนะครับมึงถ่ายดิ เนี่ยครับ
ขึ้นขึ้นเสียงแล้วตกรถตก
เราต้อง เราต้องหยิบไม้วัดเนี่ยครับ วัดดูน้ำมันเครื่องก่อนทุกครั้งนะว่ารถเรามีน้ำมันเครื่องไหม โอ้โห ท่วมเลยครับเจ็ดลิตร เช็คก่อน
ไม่เพิ่งเปลี่ยนทำไมมันดำปิดเลย
น้ำมันเก่ามีน้ำมันเก่าด้วยอ่า ปึ๊บ หมุนสักนิดนึงแล้วก็ดึง อ่ะเราก็ดูระดับน้ำมันเครื่องเรา โอ้โห ระดับนี้เลยนะครับขนาดเจ็ดลิตรนะครับเนี่ย ท่วมขีดเลยนะ นี่ครับ แต่ผมไปเปลี่ยนที่ศูนย์เนี่ยเขาใส่ แปดลิตรครึ่ง กระติกสี่ลิตรสองกระติกแล้วก็กระติกหนึ่งลิตรอีกครึ่งหนึ่งที่ศูนย์เขาเปลี่ยนให้ผมนะ
ผมยังไม่ได้ถามเลย
ต่อไปก่อน มันถ่ายดิ โอ้ยตากล้องจ้างมานะโอเควัดสามรอบแล้วระดับน้ำมันเครื่องโอเคนะครับ
ถ้าอะไรบังคับมาเนี่ย
อืมมัน
ข่มขืนใจ
ผมขืนใจภาคผู้เยาว์อีกแล้วกู อ่ะแล้วก็ เช็ดทำความสะอาดนิดนึง ปกปิดรอยมือตัวเอง เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าตัวเองเปลี่ยนเอง เผื่อมีใครถามนะครับ น้องเข้าศูนย์ที่ไหน อ๋อที่บ้านครับพี่ มีช่างเหรอเปล่าพี่เปลี่ยนเอง <laughs> กองโซล่านะครับ อันเนี้ย <laughs> ตั้งแต่ซื้อมาสี่หมื่นกิโล จะดูสภาพข้างในนะเป็นยังไงบ้าง วิธีเอาออกนะครับมาดูใกล้ๆหน่อย จะมีกิ๊บล็อกนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้สี่ตัว เราใช้อันนี้ดันขึ้นนะเนี่ย แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ เห็นไหมฮะ
เออแสบตา
อ่านะครับ อ้าวไม่ออกอ่ะ พังแล้วมั้งเนี่ย อย่าหักหนา
ดูหน้าช่างดูหน้าช่าง โอ้ยหน้าหี
นี่ครับนี่ครับอ๋อหลุดแล้วเหรอนี่ครับ เนี่ยดึงมันมานิดนึง แล้วก็ แล้วก็ดึงออก อันนี้จะมีสองตัวนะมีล่างกับบน อ่าไม่ออก อันนี้กิ๊บบน อืมมันออกมาแล้ว ไม่รู้โอ้ผมถอดถูกหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะ อืม
เก่งจริงกับเมียเนี่ย
เนี่ยดึงขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อืม
อะไรร่วง
หักแล้ว ด้ามไขควง อืม โอ้ย ข้างในมันก็ไม่อยากออกนะครับ อืมข้างล่างนี้ต้องปิด ทิ่มเข้าไปครับ แล้วก็งัดขึ้น เออ ค่อยๆงัดนะครับเดี๋ยวหักหักนิดยุ่งเลยนะไม่มีเปลี่ยน อืม อ่านี่ครับ อ่านี่ครับแล้วก็ดึงออก เออ ตายแล้วน้ำมันร่วงหมดแล้ว อันนี้อันนี้อันนี้บนนะ สีแดงเขียวนี้บนมี mark อยู่เราต้องดู mark มันเลย
เหม็นน้ำมันเลย
อืมดูน้ำมันดิ
เติมน้ำมันอะไรวะ ฮะ
บีสิบ
ไอสีม่วงๆอ่ะ
บีสิบ
ฮะ
บีสิบ
สีม่วงๆอ่ะนะ
บีสิบ สีม่วงอะไรสีม่วง อีสิบ ดึงออกไปเลยครับ
เป็นน้ำมันพุ่งน้ำมันพุ่ง
อืม มันก็ยังไม่ออกนะครับ <laughs> มันมีกิ๊บหรือเปล่า
เหม็นน้ำมัน
มันมีกิ๊บล็อกครับมันมีกิ๊บล็อก
โอ้เห็นส้นตีนเต็มๆเลย
อ่ะ ไม่ได้ อืม ทำไมรุ่นนี้ปลั๊กมันอยู่ตรงนี้วะ
ติดไฟไหมเนี่ย
อืม
หึ
ไม่เหลือ
มาจุดนะ ถังดับเพลิงอยู่ใกล้ๆเนี่ย
อืม มันมีอันนั้นอยู่นะ เละหมดแล้วรถ แล้วมันจะมีปลั๊กไว้ทำไมวะ ปลั๊กเซ็นเซอร์เหรอ ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ จะจะถูกกองน้ำมันเครื่องเอ้ยกองโซล่ามามาดูวิธีการเปลี่ยนกัน นะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นปลั๊กเซ็นเซอร์ตรวจหา น้ำนะ มามาดูการเปลี่ยนกัน เดี๋ยวดูข้างหลัง อ่ะมาดูครับมาดู นี่ครับ ดูเลยครับอันนี้เราก็จะเปิดก๊อกมันออกก่อน นะนี่เป่งโซล่าก่อน เทมันออกครับ ทีเนี้ย พอเราเอาน้ำมันออกเสร็จนะครับเดี๋ยวรอน้ำมันก่อน อันนี้ผมใส่บีบีนะน้ำมัน บี สิบ มาตลอดนะดีเซล บี สิบ โอ้ ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะ หมดน้ำมันหมดแล้วนี่ครับ เราดู mark มันนะ มันจะมี mark อยู่เวลาเราขันออกของ Ford Ranger นะครับ
เขา mark มาให้เดี๋ยวพี่ mark เอง
เขา mark มาให้ แล้วก็เราค่อยๆหมุนออกนะ มันไม่ได้แน่นฮะหมุนออกเงี้ย นะ หมุนออกเงี้ย เห็นไหม มันไม่แน่ๆเลย แล้วก็เราก็ค่อยๆออก
อ้าว คือไม่ออก
อ่ะ
มัวแล้ว
ออกเราต้องค่อยๆบิดมันออกมาเห็นไหมมันมีน้ำมันอ่ะ
ติดทุกอย่างหรือเปล่า
อืมใช่แล้วค่อยๆค่อยๆขยับมันออกมา
เฮ้ยพี่เต๋าลืมกดถ่ายว่ะ
เอ้า
ออก
ออกมาตั้งนานลืมกดถ่ายได้ไง เนี่ย อืม
เรียบร้อยกระเด็นเลย ไม่มันมันเละอย่างนี้เนี่ย
อ่ะ
เหม็นตาย
ดูใกล้ๆ อันนี้คือ อ่ะดูเงี้ย ช่างมัน มันไม่ดีทิ้งไป อันนี้คือผลงานของน้ำมัน บี สิบ นะ
ได้ซื้อมาเปลี่ยนไหม
ผมก็ว่ามันก็โอเคนะ ก็ดำอยู่
อันเนี้ยเหรอ
นะจับของใหม่ไหมนี่นี่ของใหม่ นี่คือของใหม่ นี่คือของเก่า ต่างกันนะครับ
มันมันสว่างไฟพี่เกินว่ะ
นี่ไงเห็นไหม
มันก็ต่างสิมันเป็นของใหม่กับของเก่า
เออมันก็พูดถูก
พี่บ้าหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะอันนี้คือของเก่านะ มันจะเป็นกอง กระดาษนะข้างในผมว่าเนาะอันนี้ของของเดิมจากศูนย์นะ
มันดำเหมือนกันนั่นอ่ะ
อืมมันเป็น กองน้ำมัน อันนี้คือมันจะมีจุดขาวๆบ้างอันนี้คือกองน้ำมันจาก
ปวดหัวแล้วเร็ว
เดิมนะ แล้วก็จะมีตัวเนี้ยเขาเรียกตัวเซ็นเซอร์นะในนี้เนาะ เฮ้ย ไฟแช็กนะมึงอันตราย นี่เราก็จะมาใส่ตัวใหม่อันนี้คือตัวใหม่ วางก่อน จะบอกว่าวันนี้ช่างไม่ค่อยเหมือนเดิมนะครับ หลังจาก
หลังจากโดนเมียด่าใช่ไหม
เมียด่าก็ส่วนหนึ่งครับ
โอ้ยกลัวเมียก็บอกมาเถอะ
กลัวทำไมเมียเตะคอขาด
โอ้ยต่อหน้าไม่เห็นพูดอย่างนี้เลย เดี๋ยวเมียพี่มาเห็นคลิปนี้ผมจะโดนได้ไหมเนี่ย
นะ
ฮะ
ไปดูกัน
ไม่ไปนะผมไม่เกี่ยว
เนี่ย ในกล่องมันก็จะมี O-ring ไหมฮะอันนี้คือ O-ring
ย้อนแสงว่ะ
อ่าอันนี้คือ O-ring ใหญ่เนี้ยเราก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ออกไปด้วยนะอ่าเราก็วางก่อน นี่ครับมันมี O-ring ใหญ่ตัวนี้นะ ดึงมันออกของไม่ดีทิ้งไป นะครับแล้วก็จะ O-ring ใหม่เรามาใส่ O-ring ใหม่แล้วก็ใส่เข้าไปในนี้ ที่เดิมมัน นะครับ พยายามอย่าให้มีดินมีฝุ่นนะครับทุกคน เมื่อกี้ผมดึงแรงไปหน่อยกระจุยกระจายไปเลยนะครับ แล้วก็ โอลิงใหม่เนี้ยครับคว่ำคว่ำมันลง เนี่ยครับ แบบนี้นะ มันจะมีถ้าใส่แบบเนี้ยมันจะใส่ไม่ได้ มันจะหลวมนะครับ มันมีสองด้านหันมาขึ้นนะครับ กดมันลงให้มันสนิท เพราะว่าโอลิงตัวเนี้ย มันจะมาติดตรงนี้นะครับ โอลิงตรงเนี้ยมันจะมาเข้าตรงนี้พอดี กองมันจะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ
ดำแล้วนะดำแล้ว
อ่านี่ครับแบบนี้นะ ทีเนี้ยตัวเนี้ยมันก็ต้องมีโอลิงอีกนี่ครับโอลิงที่เขาให้มาเส้นเล็กอันเล็กนี้นะแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับอ้าวแล้วกูมองไม่เห็นนะ
กล้องมันไม่เห็น
อ้าวเราอ้าวเพื่อท่านผู้ชมครับทำได้ทุกอย่างอะ
สักยกปะล่ะ
อะไรเดี๋ยวใจเย็นสมมติ
หน้าสามคนเล่ม
อ่าแต่ก็ตาลายไปแล้วครับช่างก็ทำกลางคืนชิบหายอีกแล้ว เออ ทีนี้เราก็ใส่เข้าไปครับนะครับ วางลงไปเลย ใส่ทางนี้ไม่ได้นะ ทางนี้ถือว่าผิดนะครับ
ใส่ได้ถ้าคนอยากใส่
ใช่ครับ ทีนี้ช่างเขาไม่มีสอนนะยังไงครับ ก็ต้องพลิกด้านมันลงนะครับนี่ครับเราหมุนว่าลงล็อกมันเห็นไหมครับมันจะมีพักอยู่เขาเรียก พัก พักกายพักใจ พักต่อไปแล้วก็พักนานๆนะครับ พักลงไปนี่ครับอยู่งี้แหละกองโซล่าไม่ต้องคิดอะไรมาก ก่อนจะใส่ก็ทำความสะอาดหน่อยนึง ผมว่ามันรู้สึกมันเปื้อนเช็ดเช็ดอย่าเราอย่าพยายามมีฝุ่นนะครับ ฝุ่นไม่ได้นะ เป็นเพียงฝุ่นที่ลอยช้าๆโอ้ไม่ใช่คนละฝุ่น
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เพลงเขาอีก โดน
นะครับ ทีเนี้ยตอนใส่ตรงเนี้ยทุกคนจำได้ไหมมันมันอยู่ยังไง มันอยู่อย่างนี้ มันจะมีเนี่ยครับเขี้ยวเล็บมือนางอยู่เห็นไหมฮะนี่เขี้ยวมัน
เขี้ยวหรือกล้วย
เออเขี้ยวนั่นแหละมันจะมีเขี้ยวอยู่นะแล้วก็ใส่มันตรงเขี้ยวมันนะครับนี่เราถอดยังไงใส่อย่างนั้นนะครับจำให้ดีเนี่ยใส่อย่างนี้ไม่ได้นะที่ล็อกมันอยู่ฝั่งนี้แล้วต้องหมุนไปอีกนี่อยู่อย่างนี้เรามาดูเขี้ยวมันเขี้ยวมันอยู่ตรงไหนบ้างที่เขี้ยวมันอยู่ตรงนี้แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ที่เดิมกดนิดๆอย่ากดแรงนะครับทีเนี้ยเนี่ยอยู่ประมาณนี้แล้วก็เอาหมุนนะครับหมุนเข้านะครับอ้าวไม่เข้าแล้วเล่นกูแล้วโอ้ย
เอาแล้ว ช่างเอาแล้ว มือไม้สั่นหมดแล้ว
ฝั่งนี้ไม่ลงอ่ะฝั่งนี้ไม่ลงใส่กดลงติดโอลิงหรือเปล่าเนี่ยถ้าติดโอลิงถ้าติดโอลิง โอลิงจะ ของใหม่ก็จะดีกว่าของเก่านะครับทุกคน เมีย
อันมันก็ไม่แปลกตอนพี่ดึงมันก็ติดไม่ใช่เหรอ
เออนั่นแหละเมียใหม่ก็ต้องดีกว่าเมียเก่าเออไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมียพี่มาเห็นคลิปนี้ตาย
ของใหม่ต้องดีนะครับของใหม่ต้องสดจริงๆนะครับอันเนี้ยแกะกล่องมาเนี่ยเออนี้จะดีฮะ เนี่ยฮะเราก็ลองหมุนละหมุนมันถึงขีดมานะ ไหนล่ะที่ผมมาไว้เมื่อกี้อ่านี่เห็นไหมขีดมาเนี่ยกับขีดนี้ต้องตรงกัน นะครับ
อ่ะไม่มีแรงหมุนแล้ว
เมียด่าไม่มีแรงไง อ่า อาจจะลื่นบ้างไม่ลื่นบ้างนะครับอ่าเราหมุนไป
พี่นี่มั่วสูตรชิบหาย
ไม่รู้ชิบหายกันช่างวะ อ่า นะเห็นไหม อีกน้อยนึง
<laughs> มันพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าไม่ตรงสูตรเราต้องทำให้มันตรงสูตร
ก็พี่มั่วสูตรมันจะตรงได้ไง
อ่า
ขีดบนกับขีดล่างไม่ตรงกันเลย
อืมสูตรมันทำมาไม่ตรง
อืม
เห็นไหมเนี่ยมันมันขีดเอียงเงี้ยมันจะตรงได้ไงหรอ
ผมว่าสาย
คนใส่ก็ตาลายดิ
ผมว่าสายตาพี่เอียงนะเนี่ย
เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเขียนว่า open open นะฮะคำว่า open open ภาษาไทยแปลว่าเปิด open ถ้า open อ่ะคนไทยเขาพูดนะครับ open open แต่ฝรั่งเขาพูด open open
ไปไปใส่เอาไปใส่
อ่า
จบละ มันฝนตกจนมันหยุดตกกันเนี่ย
อืม ไม่ค่อยตกหรอก อ่ะเช็ดทำความสะอาดหน่อยนึงครับเพื่อความเป็นสิริมงคล ในการใช้งานอย่างต่อเนื่องอีกแสนกิโล
พี่ลื้อตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวห้าโมงเย็นอ่ะตอนนี้ห้าทุ่มแล้ว
กี่ทุ่มกี่ทุ่มแล้ววะ
ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อช่างล่วงหน้าสามเดือนทำการนะครับ
นี่จะสามทุ่มแล้ว ลื้อนานเหมือนกันนั่นน่ะ
หรือคันหนึ่งใช้เวลาเดี๋ยวสี่เดือนครับหรือรถคันหนึ่ง
ผมว่าพี่ลำมากกว่ามั้ง
กูลำละ
ว่าแต่ลำไม่เสร็จสักที
วิธีการใส่ก็ไม่ยากถอดยังไงใส่อย่างนั้นเอ้ย
เอ้า ผมจะไปห้องน้ำ เร็ว เร็ว
เราใส่ปลั๊กก่อนนะครับท่านผู้ชม อืม ให้เราปลั๊กมัน ใส่ปลั๊กเข้าไปแล้วครับแล้วก็ ระวังแผ่นฟิล์มแตกนะ
ไม่ได้เหยียบแรง
แล้วก็ อาจารย์เข้าไปที่เดิมมันครับมันจะมีดันลงกักเนี่ยเห็นไหมฮะ อยู่ อ้าวมันอยู่ปลั๊กไหนบ้างวะเนี่ย ปลั๊กนี้อยู่ไหนอ่ะ
นั่นแหละ
อ่ะเราใส่ให้ถูกนะครับ เมื่อกี้สีแดงสีแดงอยู่ฝั่งไหน
อืมไปแล้ว
ไหนอ่ะใกล้ๆดินี่มาดูมาดูใกล้ๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะรื้อกล่องให้ดู อันนี้กล่องสี่หมื่นกิโลนะ แผ่นแยกข้างใน ผมว่ายังไม่มีใครเคยรื้อแบบผมนะ นี่ครับจะเป็นชั้นกระดาษนะ ครับ
ชั้นกระดาษเหมือนกรองอากาศเลยไหม
อืม
ทำไมมันไม่ละลายวะ
เขาเคลือบน่าจะเคลือบมานะครับ
เยอะเหมือนกันนั่นน่ะ
เออเป็นชั้นอะไร นี่ก็ม้วนฟิล์ม ทีนี้มันก็จะ กองน้ำมันกองสิ่งสกปรก โอ้ เราผ่าให้ดูเลยนะครับ นี่คือ ไส้กรองโซล่าฟอร์เดนเจอร์
ว่าเดี๋ยวคนดูหมุนกล้องตามไหมเนี่ย
เดี๋ยวมันก็หมุนทำไมเนี่ย นี่ฮะ ยาวไหมครับ เป็นไง ไฟแช็กมาจุดเลย โอ้โหว่าเล่น <laughs> มันจิไม่ค่อย โอ้จำนะ อ่ะเดี๋ยว นะครับเราก็จะมาผ่ากองตัวนี้ดูกัน
เอามีดก่อน
หืม
เอามีดก่อน
เอามีเอามีดไหมยัง
มาผ่า
โอ้ย เอามีดได้ปะ ซึ่งในก็ชิบหายแล้ว นั่น นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นใยกองนะคล้ายๆฝอยขัดหม้อ นะฮะเป็นใย นี่ฮะ คล้ายๆฝอยขัดหม้อนะเอาขัดแขนได้ไหม
ก็หาเฮ็ดไปทั่ว
อันนี้ก็จะมีสองชั้นนะครับเห็นไหม
น้ำมันอย่าง
บี สิบ
เหม็นเลย
ติดติดไฟไว้ไว้วะ
เอาไปจุดเป็นวง
นะ
ไปจุดตะเกียง
จุดตรงนี้
ไว้ <laughs> จุดเนี่ยเด้
ยก ก็ยกหูเนาะ
อุ้ยมันก็ใหม่ข่อยเห็นตัว
แล้วพี่ไปแล้วเสื้อข้างในกางเกง พี่บ้าเหรอ
เด็กสุภาพ
อนุบาลเด็กโขง
จริง
เพื่อจะรื้อเพื่อ รื้อเสร็จแล้วทิ้งอ่ะ
คนเรียบร้อยอย่างนี้แหละ
เอาก็รื้อดูข้างในมันมีอะไรบ้างเอาก็ทิ้งไป